สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับต้นอ้อเช่นเคยนะคะ วันนี้ใส่แมสกันนิดนึงนะจ๊ะ วันนี้นะคะ ต้นอ้ออยู่ที่ลาดพร้าวซอยหกสิบสี่ค่ะ ลาดพร้าวซอยหกสิบสี่นะคะ ร้านนานานะคะ ร้านมานามอเตอร์ไซค์นะคะ นะ นี่ ร้านพี่เขานะคะทำเกี่ยวกับซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะ ช่วงบนช่วงล่างนะคะ นี่ทำหลายอย่างเลยนะคะ ทางนี้นะคะ ปากซอยลาดพร้าวหกสิบสี่นะคะ แต่ด้านหลังนี้มาทางไหนไม่ทราบแน่นะคะ นะ อยู่กับอ่าติดฟิฟิสิคอลนะคะ เป็นคลินิกนะคะนะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาใช้บริการนะในการซ่อมของพี่เขาก็แวะมาได้เลย ส่วนในเรื่องของตัวเครื่องนะคะ วันนี้พี่เขาสั่งตัวนี้เลยค่ะ เจ็ดศูนย์หก บี ของเรานะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะสามารถจับมอเตอร์ไซค์ได้นะคะ ตั้งแต่ขอบ สิบสอง ถึง ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ได้เลยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจับขอบ สิบ ก็ขยับหน้าจานเอานะคะ เห็นไหม นี่ หน้าจานนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เริ่มตั้งแต่ขอบ สิบ นะคะ ขอบ สิบ ถึง ยี่สิบสี่ นะ แต่ถ้าจะถับขอบ สิบ จริงๆ ต้องขยับตรงนี้นะคะ เลื่อนมาหนึ่งล็อกนะคะ อ่า ไขตรงนี้นะ โอเค อ่า ส่วนตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักแชท inbox หาต้นอ้อได้เลยนะคะนะ จัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ถ้าเป็นเขตในกรุงเทพนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แล้วแต่พื้นที่ค่ะ ส่วนถ้าไปต่างจังหวัดนะคะ เราก็จะส่งให้ไปทางขนส่ง แล้วลูกค้าก็ต้องชำระกับทางขนส่งเองปลายทางนะคะ ย้ำว่าค่าขนส่งลูกค้าชำระเองปลายทางค่ะนะคะ สินค้าเรารับประกันอะไหล่ให้หนึ่งปีเต็มเลยนะคะ ถ้ามีปัญหานะคะ ทักแชท inbox โทรศัพท์หาต้นอ้อได้ทันทีเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้นอ้อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปส่งงานต่อนะคะ เดี๋ยวหายใจไม่ออก ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ